ครับกะเพราหมูครับ ล้วนครับ ล้วนให้หมูสุกครับ
น้อย
ครับอันนี้สูตรเผ็ดน้อยครับ
ไม่
ล้วนสุกครับ ใส่พริกครับ ครับ
เครื่องทุกอย่างเลย
อันนี้ซอสครับอันนี้ปรุงเครื่องแล้วครับครับใส่เข้าไปครับปกติร้านกะเพราครับต้องใส่ น้ำตาล ผงนัวแล้วก็ ซอสครับอันนี้ซอสผสมมาแล้วครับผสม เครื่อง ผสมเครื่องปรุงมาแล้วครับก็เลย ไม่ต้องเติมอีกครับ ครับ ตามด้วยซีอิ๊วดำครับ เพิ่มสีสันครับ ไกลๆครับโอ้ กะเพราหมูครับ ครับหลังจากซีอิ๊วดำครับพริกไทยครับโรยๆครับเพิ่มความหอมครับ ครับตามด้วยกะเพราครับโอ้ครับ คนครับ ครับ โอ้กลิ่นหอมครับหอมกะเพราครับ กะเพราหมูครับ ครับหลังจากเบิ่งกะเพราครับอันนี้ข้าวเปล่าครับ ฟึบลงไปหนึ่งถ้วยครับ ครับ อันนี้ข้าวเปล่าครับ ครับ หลังจากข้าวเปล่าครับ ราดด้วยกะเพราครับ ครับ ครับตามด้วยไข่ดาวสวยๆครับโอ้ กะเพราหมูครับไข่ดาวครับ สามสิบห้าบาทครับ ครับใส่เข้าไปครับ ครับไข่ดาวครับ เคาะแล้วก็แกะใส่ถ้วยไว้ครับ ครับล่อ ลูกที่สุกครับ
ห่อได้ไหมว่า
ครับไข่ดาวครับกะสีสุกแต่ข้างล่างนะครับ นี่ครับ ครับหลังจากเอา ออกครับเติมลงไปต่อเลยครับไข่ดาวครับ มื้อนี้ทอดหลายครับกะเพราหมูไข่ดาวครับ นะครับ ใจครับโอ้กำลังร้อนๆเลยครับ ทอดไข่ดาวครับบ่ต้องใส่ไฟแห้งครับปานกลางครับคันใส่ไฟแห้งน้ำมันกระเด็นครับ ครับอู้กำลังสวยครับไข่ดาวครับครับฟูครับฟู ครับเอามาเลี้ยงเลยครับ หลังจาก ทอดสุกแล้วครับ ไข่ดาวครับสวยๆครับนะครับ โอ้อันนี้ออกใหม่ๆเลยนะครับไข่ดาวครับ